มาต่อกันที่ตัวอย่างที่ 3 นะครับ จากที่เราเรียนหัวข้อที่แล้วก็คือสมบัติของจำนวนจริงนะฮะ ตัวอย่างนี้เขาจะให้เราบอกว่าในแต่ละข้อเนี่ยเขาใช้สมบัติแบบไหนของจำนวนจริงนะเผื่อใครยังไม่ได้ดูตอนที่แล้ว เดี๋ยวครูก๊อบย้อนให้ดูตารางนิดนึงนะครับ ก็คือ ในหัวข้อที่แล้วเนี่ย EP ที่แล้วครูก๊อบอธิบายสมบัติของจำนวนจริงใช่ไหมว่ามันจะมีเรื่องสมบัติปิด การสลับที่การเปลี่ยนหมู่ การมีเอกลักษณ์ การมีตัวผกผัน แล้วก็การแจกแจงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาสมบัติเหล่านี้ไประบุในแต่ละข้อ โอเคไหมฮะ นะเรามาดูกันนะ อย่างข้อที่1นะฮะ เริ่มเลยนะ ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่า1ส่วน3คูณกับ2บวก7เท่ากับ2บวก7คูณกับ1ส่วน3น้องๆลองสังเกตนะครับว่าถ้าเราอะมองมันเป็นผลคูณนะครับ มองทั้ง2ก้อนเนี่ยเป็นผลคูณชิ้นใหญ่ๆ คืออันนี้ชิ้นที่1 แล้วก็อันนี้ชิ้นที่2 เห็นไหมมันเหมือน a คูณ b แต่พอมาอีกข้างหนึ่งเนี่ยไอ้เจ้า2บวก7เนี่ยมันมาอยู่ข้างหน้า เห็นไหมครับ แล้ว1ส่วน3มันไปอยู่ข้างหลัง ตรงนี้ก็เลยเหมือนกับมีการสลับที่ เพราะฉะนั้นข้อ1มันคือสมบัติการสลับที่นะครับ เส้นมันใหญ่ไปไหม เปลี่ยนเส้นให้เล็กลงนิดนึง ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆทำนะ อันนี้ก็คือสมบัติของการสลับที่ นะครับ ค่อยๆดูอย่างเงี้ยไปทีละข้อนะ มันไม่ยาก ข้อ2นะครับ พอเอาลบ6บวกกับ0เราได้ลบ6คืออะไรครับ ข้อนี้0เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมเอกลักษณ์ของการบวก แสดงว่ามันคือการเอาเอกลักษณ์เนี่ยไปบวกกับลบ6แล้วได้ลบ6ตัวเดิม ฉะนั้นลบ6เป็นจำนวนจริงที่มีเอกลักษณ์ เขาเรียกว่าสมบัติข้อนี้ คือการมีเอกลักษณ์ ทันไหม การมีเอกลักษณ์จะมีเอกลักษณ์การบวกเอกลักษณ์การคูณนะครับ ข้อนี้จะเป็นเอกลักษณ์การบวก นะครับ ต่อมาข้อ3นะครับ พอเอา1คูณกับ x แล้วได้ x เลข1เนี่ยพอเอาไปคูณกับอะไรก็ได้ตัวนั้น อันนี้เรียกว่ามีเอกลักษณ์การคูณ เห็นไหมเลข1เป็นเอกลักษณ์การคูณ เพราะว่าพอเอาไปคูณกับใครก็ได้ตัวนั้น ทันไหมครับ ค่อยๆตอบทีละข้อแบบนี้นะ ไปต่อนะครับ ข้อ4นะครับ7คูณกับลบ3เป็นจำนวนจริง ข้อนี้ดูออกไหม เนื่องจากเลข7นะครับเป็นจำนวนจริง และเลข3เนี่ยก็เป็นจำนวนจริง พอคูณกันแล้วก็ยังเป็นจำนวนจริง ข้อนี้เขาเรียกว่าสมบัติปิด นะฮะสมบัติปิดคืออะไรนะ ก็คือปิดอยู่ในกลุ่มของจำนวนจริง จริงคูณจริงได้จริงนะครับไม่ได้ออกไปข้างนอกวงไม่ได้ออกไปนอกเหนือจากจำนวนจริงเราเรียกว่าสมบัติปิด โอเคนะครับ ถ้าสงสัยข้อไหนก็ถามได้นะ ต่อมาข้อ5นะครับ โอ้ข้อนี้ดูเหมือนยาวมากเลยนะครับแต่น้องๆลองค่อยๆพิจารณาเป็นก้อนๆนะก็ อย่างอันเนี้ยดูวงเล็บก้ามปูนี่วงเล็บตัวนี้ นะตัวนี้นะมันอยู่ตรง2กับ c บวก d แต่พอมาข้างขวาเนี่ยมันไปอยู่ตรง c บวก d กับก้อนที่อยู่ข้างหลังเห็นไหมสังเกตว่าเลขแต่ละตำแหน่งนะฮะแต่ละตำแหน่งนะไม่ได้มีการย้ายที่ มันอยู่ที่เดิมนะครับเลข2อยู่ที่เดิมเห็นไหมเลข2อยู่ข้างหน้าสุดก็ยังอยู่ข้างหน้าสุดเหมือนเดิมนะฮะ c บวก d ก็ต่อจาก2ใช่ไหมครับก็ยังอยู่ที่เดิม ตัวอื่นๆก็อยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นข้อนี้เขาไม่ใช่สมบัติของการสลับที่อะไรเลยนะครับเพราะทุกอย่างมันยังอยู่ที่เดิมแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนวงเล็บใหญ่ๆเห็นไหมวงเล็บใหญ่ๆตรงนี้ นะครับเปลี่ยนไปอยู่กับตัวนี้แทน แล้วทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมเห็นไหมเพราะมันเป็นบวกหมดเลย ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็จะยังเหมือนเดิมฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเขาทำอะไรครับ เขาเป็นการเปลี่ยนหมู่นะครับเปลี่ยนหมู่คือเอาวงเล็บที่ใส่ตรงนี้ไปใส่ข้างหลังนะครับผลจากการดำเนินการทั้งสองแบบจะยังมีค่าคงเดิมอันนี้เขาเรียกว่าเป็นคุณสมบัติของการเปลี่ยนหมู่หรือครูก๊อบเรียกตั้งหลายอย่างเนี่ยเรียกว่าเป็นการจัดหมู่เป็นการเปลี่ยนกลุ่มนะครับเรียกได้หลายชื่อ โอเคไหมมันก็คือเปลี่ยนกลุ่มของการดำเนินการไปทำข้างหลังก่อนแล้วค่อยมาบวกข้างหน้าพวกนี้ก็จะมีค่าเท่าเดิม โอเคครับต่อมาข้อที่6นะครับ x บวก y คูณ a บวก b เห็นไหม อันนี้ให้มองตัวนี้เป็นก้อนที่1แล้วก็มอง a เป็นก้อนเล็กๆก้อนหนึ่ง b เป็นก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งน้องๆจะเห็นว่า เราเอา x บวก y ทั้งก้อนเนี่ยนะครับเข้าไปคูณกับ a และมันก็จะเกิดก้อนนี้ถูกไหม แล้วเราก็เอา x บวก y ทั้งก้อนเนี่ยเข้าไปคูณกับ b มันก็จะเกิดก้อนนี้เห็นไหมครับฉะนั้นข้อนี้เราทำอะไรนะโจทย์เขาทำอะไรก็คือเอา x บวก y กระจายเข้าไปในวงเล็บเราเรียกข้อนี้ว่าเป็นคุณสมบัติของการแจกแจง นะครับถ้าเราทำกลับกันเราดึง x บวก y ออกมาเขาก็เรียกว่าดึงตัวร่วมใช่ไหมทำจากขวามาซ้ายแต่ตอนนี้การคูณเข้ามันก็คือการแจกแจงหรือการกระจายนั่นเองนะครับอันเดียวกัน อ่ะต่อมานะครับมันไม่ยากนะครับน้องๆไปเรื่อยๆอาจจะยังไม่ค่อยชินกับการระบุสมบัติพวกนี้แต่ว่ามันอาจจะมาในลักษณะของข้อสอบที่เป็น choice เนาะว่าข้อใดเป็นคุณสมบัตินี้นี่แล้วก็ให้เลือกดูอย่างนี้นะ ต่อมาข้อ7นะครับลบ5คูณ1ส่วนลบ5ได้1เอาละข้อนี้เริ่มซับซ้อนขึ้น มันก็คือการเอาลบ5คูณกับลบ1ส่วนลบ5ใช่ไหมคูณแล้วได้อะไร คูณกันแล้วได้เอกลักษณ์การคูณใช่ไหม1คือเอกลักษณ์การคูณ นะสมมุติว่าครูก็มีลบ5อยู่เดิมนะฮะ อยู่เดิมแล้วต้องการหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาคูณคูณแล้วให้ได้1เลขที่เอามาคูณคือลบ1ส่วน5ถูกไหม เจ้าเลขตัวนี้ที่เอามาคูณคูณเข้าไปแล้วได้เอกลักษณ์เราจะเรียก ตัวเลขที่เอามาคูณว่าตัวผกผัน จำได้ไหมข้อนี้ก็คือการมีตัวผกผัน นะครับ ของการคูณ ตัวผกผันคืออะไรนะภาษาอังกฤษเรียกว่า inverse inverse คือตัวที่นำไปคูณแล้วได้เอกลักษณ์ นะฮะฉะนั้น1ส่วนลบ5เป็น inverse การคูณของลบ5ครับ เพราะคูณแล้วได้เอกลักษณ์ นะฮะในทำนองเดียวกันเนี่ยลบ5ก็เป็น inverse การคูณของ1ส่วนลบ5ด้วยเพราะเมื่อนำมาคูณแล้วมันได้เอกลักษณ์เข้าใจนะเป็นเอกลักษณ์การคูณก็คือเป็นตัวผกผันการคูณ ต่อมาข้อที่8นะครับข้อที่8เป็นยังไง ก็ เป็นเหมือน5เนี่ยคือ a นะ a เนาะคูณ b เนาะและเลข2เนี่ยก็คือ c พอมาทางขวาเนี่ยเขาเอา a ออกมาแล้วก็คูณด้วยอันนี้ก็คือ b เนี่ยคูณกับ c ฉะนั้นข้อนี้เนี่ยมันเป็นรูปของการคูณแต่ เขาแค่ย้ายวงเล็บไปไว้ด้านหลังถูกไหมเนี่ยเขาแค่ย้ายวงเล็บเนี่ยไปไว้ด้านหลังแสดงว่าข้อนี้ไม่ได้สลับที่อะไรเลยเป็นแค่การเปลี่ยนหมู่เฉยๆนะครับ คุณสมบัติของการเปลี่ยนหมู่หรือว่าจัดกลุ่มก็ได้นะครับ ของการคูณเนาะการคูณก็เปลี่ยนหมู่ได้การบวกก็เปลี่ยนหมู่ได้นะครับ ทันไหม นี่ก็คือสมบัติทั้ง8ข้อนะครับหมดหรือยังเอ่ย เรียบร้อยนะครับนี่ข้อที่3นะครับ ทันไหมนี่คือการระบุคุณสมบัติต่างๆนะครับของ เจ้าตัวดำเนินการทั้งหลายนะครับที่บางทีเขาก็ <coughs> ออกเป็นช้อยเนาะหยิบแบบเนี้ยหยิบไอ้เจ้า8ข้อในสมมติหยิบมา5ข้อแล้วก็ถามว่าข้อใดเป็นสมบัติของ การเปลี่ยนหมู่อะไรเงี้ยน้องๆก็ต้องดูให้ออกโอเคไหมครับไม่ต้องตกใจมันไม่ได้ยาก อ่ะทีนี้ไปดูกันต่อนะครับไปดูกันต่อในตัวอย่างที่4นะครับตัวอย่างนี้ เยอะอยู่เนาะ มันจะมีตัวเลขอีก 7 อัน มาดูครับ เขาถามว่าให้หาตัวผกผันการบวกแล้วก็ตัวผกผันการคูณจำได้ไหมครับ ตัวผกผันการบวกคืออะไร ตัวผกผันการบวกเนี่ยคือตัวที่เอาไปบวกกับใครเขาเราก็ได้เอกลักษณ์การบวก ซึ่งเอกลักษณ์การบวกคือ0ใช่ปะ จำได้ไหมครูก๊อบนิยามเอาไว้ใน EP ที่แล้วนะ ใครจำไม่ได้หรือแบบไม่แน่ใจลองย้อนกลับไปดูนะครับ ในข้อนี้เดี๋ยวครูก๊อบจะทำทีละส่วนนะทำการบวกให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูการคูณ โอเคไหมฮะ อ่ะก่อนอื่นมาดูข้อ 1 กัน ข้อ 1 นะครับเขาบอกว่าโจทย์คือ-4ให้เราหาตัวผกผันการบวก น้องๆก็นึกนะฮะเลขอะไรที่จะไปบวกกับ-4แล้วได้ เอกลักษณ์การบวก หรือ ให้คิดอย่างนี้ เลขอะไรบวกกับ-4แล้วได้0ครับ เพราะเอกลักษณ์การบวกมันคือ0เข้าใจไหมคำตอบคือเลข4เห็นไหมครับ ง่ายเลยตอนนี้พอจับได้คือง่ายเลยอ่ะเลขอะไรบวกกับรูท5แล้วได้0ครับ ก็คือลบรูท5เห็นไหม คิดไม่เยอะนะครับ เลขอะไรบวกกับ2ส่วน7แล้วได้0ครับ ก็คือลบเศษ2ส่วน7ถูกไหม เลขอะไรบวกกับลบ5ส่วนรูท11แล้วได้0นั่นก็คือ5ส่วนรูท11เนี่ยเอกลักษณ์การบวกไม่ใช่ inverse การบวกมันเป็นแบบนี้นะครับ เลขอะไรมารวมกับ1ลบรูท7แล้วได้0คิดเยอะหน่อยดูทีละตัวครับน้องๆเลขอะไรบวกกับ1แล้วได้0ครับ ลบ1เลขอะไรบวกกับลบรูท7แล้วได้0ครับมันก็คือบวกรูท7ดูทีละตัวนะครับ เห็นไหม ต่อมาเลขอะไรบวกกับรากที่3ของ2เราได้0ครับก็คือลบรากที่3ของ2ถูกไหม ต่อมาเลขอะไรบวกกับลบ8ส่วนรูท2บวกรูท3แล้วได้0ครับก็คือ8แล้วก็ส่วนรูท2บวกรูท3เห็นไหมมองมันเป็นกลุ่มก้อนอย่างนี้นะครับที่เอาไปรวมกันแล้วได้0พอดี เข้าใจไหมครับนี่ก็คือการหาตัวผกผันการบวกซึ่งไม่ยากนะครับเอาแค่ว่ามันไปบวกแล้วได้0ก็จบแล้ว ต่อมา ดูทันเนาะ เราไปดูตัวผกผันการคูณกันบ้างนะครับตัวผกผันการคูณเป็นยังไงนะ ให้คิดยังไง ตัวผกผันนะครับการคูณก็คือตัวเลขที่เอาไปคูณแล้วได้เอกลักษณ์ใช่ไหมที่เอาไปคูณแล้วได้เอกลักษณ์ ซึ่ง เอกลักษณ์ของการคูณมันคือ1เพราะฉะนั้นน้องๆต้องหาเลขที่มาคูณกับลบ4แล้วได้1นะครับหลักคิดในใจนะที่ครูก๊อบเคยบอกไว้ ตัวผกผันการคูณให้หาส่วนกลับ ให้หาตัวเลขที่เป็นส่วนกลับพูดง่ายๆก็คือเอาเลขแต่ละตัวเนี่ยมากลับเศษส่วนซะ มันก็จะกลายเป็นตัวผกผันการคูณและเช่น ลบ4เนี่ยตัวผกผันการคูณเราต้องหาว่าอะไรที่มาคูณแล้วได้1ใช่ไหม เอกลักษณ์การคูณคือ1นั่นก็คือ1ส่วนลบ4ถูกไหมฮะ เราก็ตอบเศษ1ส่วนลบ4แค่นี้ครับ เข้าใจไหม อย่างเช่นข้อ2เนี่ยเราก็หาเลขที่คูณรูท5เราได้1ก็ตอบเป็นส่วนกลับ1ส่วนรูท5นะครับถ้ามีลบก็ใส่ลบด้วยนะ ข้อ3นะครับเลขที่คูณ2ส่วน7แล้วได้1ก็คือส่วนกลับ7ส่วน2เห็นไหมครับไม่ยากนะง่ายๆเลยน้องๆบางคนทำเสร็จแล้วเนี่ยครูก๊อบยังพูดอยู่เลย นะฮะข้อ4นะครับ5ส่วนรูท11ก็คือลบ square root 11ส่วน5ข้อ5นะครับ1ลบรูท7น้องๆก็เขียนกลับกันเป็น1ส่วนด้วย1ลบ รูท7แค่นี้นะก็คือตัวผกผันการคูณมันแค่เขียนส่วนกลับแค่นี้ก็ได้แล้ว ข้อ6นะครับรากที่3ของ2ส่วนกลับคือเศษ1ส่วนรากที่3ของ2นะครับแล้วก็ข้อ7เขียนส่วนกลับนะไม่ต้องตกใจ ลบ8ใช่ไหมก็เขียนส่วนกลับเอาลบ8ลงมาไว้ข้างล่างเอารูท2บวกรูท3ไว้ข้างบนเนี่ยพอเอาก้อนนี้ไปคูณเนี่ยมันก็จะได้1ถูกไหมบนตัดล่างล่างตัดบนจะได้1ถูกไหมฮะนี่ก็คือตัวผกผันของการคูณนะครับไม่มีอะไรมากอันนี้ตั้งใจที่จะเอามาให้ดูเพื่อที่จะเก็บตกนะครับเพราะว่าเรียนไปแล้วเดี๋ยวพอเนื้อหามันเยอะน้องๆจะแบบเอ๊ะ inverse คืออะไรนะ เอกลักษณ์คืออะไรนะอะไรเงี้ยอาจจะลืมได้เพราะฉะนั้นอันนี้เก็บไว้ดูย้อนหลังได้นะครับเผื่อน้องๆลืมเนื้อหาตรงส่วนนี้ ในการเรียนขั้นสูง ในการเรียนสาขาคณิตศาสตร์ในมหาวิทยาลัยมันจะต้องมีการพิสูจน์ต่างๆนานานะครับพิสูจน์ว่าทฤษฎีนี้เป็นจริงไหมนะครับถ้าน้องๆเข้าไปเรียนเนี่ยครูก็บอกเลยว่า ความรู้ทางคณิตศาสตร์จะแตกต่างจากม.ปลายค่อนข้างมากเป็นหนังคนละม้วนสิ่งที่เราเรียนอยู่ตอนนี้เราเรียนผลลัพธ์จากการพิสูจน์มาหมดแล้วแต่ว่าพอเราเข้าไปในมหาลัยเนี่ยเขาจะสอนให้เรารู้จักพิสูจน์ข้อเท็จจริงทางคณิตศาสตร์ นะครับถ้าเราพิสูจน์ได้เราก็จะสามารถที่จะสร้างทฤษฎีใหม่ๆได้เพราะฉะนั้นในการพิสูจน์ต่างๆนานาน้องๆต้องมองภาพรวมให้กว้างขึ้นไม่ใช่มองเป็นเลขอย่างนี้แต่จะมองเป็น ตัวแปรใดๆก็ได้ ถ้าทฤษฎีนั้นมันจริง มันใช้กับเลขอะไรก็ได้ ครูก๊อบถึงต้องคอยอธิบายว่าไอ้เจ้าตัวผกผันมีความหมายว่ายังไง ตัวเอกลักษณ์มีความหมายว่ายังไง ซึ่งมันมีความหมายมากกว่าการเป็นแค่0กับ1มันอาจจะเป็น A เป็น B เป็น C นะครับ ในตัวดำเนินการชนิดใหม่ๆ ในโลกอนาคตอีก100 ปีข้างหน้าที่เราไม่รู้ว่าจะมีใครค้นพบเนื้อหาคณิตศาสตร์ใหม่ๆขึ้นมา ก็จะต้องมีการพิสูจน์โดยอิงจากของเก่าๆเหล่านี้แหละ โอเคนะ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ นี่จบตัวอย่างที่ 4 ค่อยๆ คืบหน้ามาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปดูซิหัวข้อต่อไปจะมีอะไร อันนี้เรื่องของการหารยาวพหุนามนะครับสำคัญมากนะครับ ไปดูใน EP ต่อไปกันเลยนะครับ หัวข้อนี้จบแล้วครับ